Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของกองทุนตราสารหนี้ติดลบกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเผชิญกับสถานการณ์นั้นอยู่ แล้วก็ตั้งคำถามนะคะว่า เอ๊ะ ไหนบอกตราสารหนี้เสี่ยงต่ำทำไมติดลบได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ภาวะเงินเฟ้อสูงแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเองเตรียมขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนที่ตั้งใจลงทุนความเสี่ยงต่ำหน่อยเนี่ยกลับเผชิญกับพอร์ตที่ติดลบนะคะ ไม่นับสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงนะคะที่มีความผันผวนแล้วก็ปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เช่นกันวันนี้เรามาโฟกัสเรื่องของกองทุนตราสารหนี้กัน ก่อนอื่นรู้จักตราสารหนี้ก่อน ตราสารหนี้เนี่ยนะคะ ก็คือสินทรัพย์ที่ผู้ซื้อเนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ ผู้ออกมีฐานะเป็นลูกหนี้ เช่นอะไร เช่นถ้ารัฐบาลออกตราสารหนี้นะคะ ก็แปลว่ารัฐบาลเป็นลูกหนี้ แล้วก็ตราสารหนี้ที่เขาออกเนี่ยที่ขายให้กับประชาชนทั่วไป หรือว่าให้กับนักลงทุนสถาบันเนี่ยนะคะ ผู้ซื้อคือประชาชนทั่วไปหรือนักลงทุนสถาบันก็มีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะคะ อย่างเช่นพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมไปด้วยกันอ่ะที่เพิ่งเปิดขายไปเมื่อปีที่แล้วแบบนี้เป็นต้นเราในฐานะผู้ซื้อพันธบัตรก็กลายเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลไปโดยปริยายนะคะ แล้วก็จะมีการระบุไว้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยที่เจ้าหนี้จะได้รับเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ ถ้าออกโดยรัฐบาลเราจะเรียกว่าเป็นพันธบัตรรัฐบาล แต่ถ้าออกตราสารหนี้โดยภาคเอกชนนะคะ เช่นบริษัทใหญ่ๆในบ้านเราหรือว่าธนาคารพาณิชย์ที่ออกเอ่อตราสารหนี้ออกมาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหุ้นกู้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหุ้นกู้ก็คือเขากู้เงินจากคนที่ซื้อตราสารหนี้ไปนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามการลงทุนในตราสารหนี้ส่วนหนึ่งที่ต้องดูเลยก็คือเครดิตนะคะ หรือว่าความน่าเชื่อถือของทั้งตราสารหนี้แล้วก็ทั้งองค์กร เพราะว่าจะมีผลต่อดอกเบี้ยและความสามารถในการชำระหนี้ เช่นถ้าเครดิตสูงเราก็อาจจะได้ดอกเบี้ยน้อยหน่อย เช่นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะดอกเบี้ยไม่สูงนะคะ เพราะว่ามีเครดิตค่อนข้างดีและกันคือเสี่ยงต่ำกว่าเมื่อเทียบกับภาคเอกชน แต่ภาคเอกชนเองถ้าออกตราสารหนี้ออกมาก็มีความเสี่ยงหลายระดับขึ้นอยู่กับอันดับเครดิต ยิ่งอันดับเครดิตดีๆนะคะ เช่น Triple A นะคะ ก็แล้วแต่สำนักนะคะว่าจะใช้ตัวอักษรแบบไหนเนี่ย ยิ่งเครดิตดี ยิ่งดอกเบี้ยต่ำ เครดิตต่ำๆ ยิ่งดอกเบี้ยสูง เพราะอะไร เพราะเราจะต้องเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายค่าความเสี่ยงให้กับเราด้วยผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพื่อเป็นแรงจูงใจนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาเราซื้อตัวตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนเนี่ยก็ต้องระวังถ้า มีอัตราดอกเบี้ยจูงใจสูงๆเนี่ยนะคะก็เอะใจไว้นิดนึงมีต่อมเอ๊ะนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมให้ดอกเบี้ยสูงจังนะคะก็เพราะว่าเขามีความเสี่ยงสูงนั่นเองหรือว่าถ้าเป็นพวก non rate หรือว่าไม่ได้จัดอันดับเครดิตเลยเนี่ยจะยิ่งดีดขึ้นไปเลย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเรื่องนี้ควบคู่กันไปด้วยละกันเพราะถ้าเขามีความเสี่ยงสูงก็แปลว่ามีโอกาสผิดนัดชำระหนี้สูงเช่นกันแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น default นะคะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เรามาโฟกัสเรื่องของสิ่งที่ต้องรู้มีสี่เรื่องด้วยกันที่เอ๊ะทำไมกองทุนตราสารหนี้ที่ว่าเสี่ยงต่ำๆยังติดลบได้นะคะอย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะก็เป็นคำที่ติดหูใครหลายคนเพราะว่าสำนักงานกลต.กำหนดไว้ถ้าจะมีการพูดถึงเรื่องการลงทุนนะคะในสินทรัพย์ที่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.ก็ต้องมีคำเตือนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือว่าเป็นเสียงในสื่อต่างๆก็ตามนะคะซึ่งจริงๆแล้วตราสารหนี้ก็มีความเสี่ยงแต่ว่าอาจจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับตราสารทุนเสี่ยงสูงต่ำขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันเช่นบริษัทมีอันเป็นไปก็คือต้องปิดกิจการเนี่ยใครได้เงินคืนก่อนกันถ้าความเสี่ยงต่ำหน่อยก็แปลว่าคุณได้เงินคืนก่อนถ้าความเสี่ยงสูงหน่อยก็แปลว่าถ้ามีอันเป็นไปจริงคุณจะได้เงินคืนทีหลัง เทียบสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยที่สุดก็คือหุ้นกับตราสารหนี้เนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าตัวตราสารหนี้เนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ดังนั้นถ้ามีอันเป็นไปบริษัทกิจการล้มไปเนี่ยจะได้รับเงินคืนก่อนส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือผู้ที่ซื้อหุ้นนั่นเองความเสี่ยงก็เลยต่ำกว่านี่คือการเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะคะทีนี้ มาดูความเสี่ยงกันต้องยอมรับว่าจริงๆในระดับความเสี่ยงของกองทุนตราสารหนี้ก็มีตั้งแต่ระดับหนึ่งจนถึงระดับสี่นะคะจากความเสี่ยงสูงสุดของกองทุนรวมที่ระดับแปดนะคะดังนั้นถือว่าตราสารหนี้มีความเสี่ยงกลางค่อนต่ำนะคะจึงไม่แปลกว่ากองทุนตราสารหนี้ก็อาจจะมีกำไรขาดทุนสลับกันไปบ้างเพราะว่าก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน ประเด็นที่ต้องรู้ข้อที่สองก็คือราคาเปลี่ยนแปลงได้นะคะคือหลายคนบอกว่าอ้าวก็เวลาเราซื้อตราสารหนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้ของภาคเอกชนเนี่ยถ้าเราถือเอาไว้เราก็จะได้ดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดเช่นทุกๆสามเดือนทุกๆครึ่งปีหรือว่าทุกๆหนึ่งปีแล้วพอถึงครบกำหนดอายุนะคะถ้าใครไม่ roll over คือไม่ซื้อต่อนะคะก็สามารถขายคืนได้รับเงินต้นคืนได้เช่นกันแต่ทำไม กองทุนตราสารหนี้ถึงมีติดลบนะคะต้องบอกว่ากองทุนตราสารหนี้ทั่วไปเขาจะมีการคำนวณราคากองทุนหรือว่า เอ็น เอ วี Net Asset Value ทุกสิ้นวันทำการซึ่งจะไปอิงราคาตลาดของตราสารหนี้ที่ ลงทุนอยู่นะคะ ราคาตลาดเนี่ยก็คือราคาที่มีการซื้อขายในตลาดรอง คือถ้าเราซื้อและถือไว้เนี่ยเราไม่ได้รับผลกระทบในมุมของผู้ลงทุนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ เราต้องยอมรับก่อนว่าทางนักลงทุนสถาบันเขาไม่ได้ซื้อแล้วถือยาวเพียงอย่างเดียวนะคะ เขาก็มีการขายหรือซื้อระหว่างทางด้วยเช่นกันเพื่อสร้างโอกาสให้กับกองทุนนั้นๆตามนโยบายที่ระบุเอาไว้ ทีนี้เนี่ยราคามันก็เลยขึ้นลงตามความคาดหวังหรือความกังวลเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในตลาดแล้วก็ตราสารหนี้ที่จะออกใหม่ในอนาคตอย่างเช่นอะไรอะสมมตินะคะ หลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมพอเกิดเหตุการณ์นี้ดอกเบี้ยจะขึ้นตัวยิวปรับขึ้นราคาปรับลงอ่ะเฟิร์นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างปัจจุบันเนี้ยเหตุการณ์ก็คือทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนนะคะว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแน่ๆในปีนี้และหลายฝ่ายก็คาดกันว่าในเดือนมีนาคมนี้ก็จะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสูงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติเนี่ยขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งเท่านั้นเอง ทีนี้พอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐก่อนเนี่ยนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นแน่นอนถูกไหมคะ เพราะเดิมทีดอกเบี้ยใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอขึ้นดอกเบี้ยมาดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะออกพันธบัตรดอกเบี้ยก็ต้องขึ้นตามเมื่อดอกเบี้ยของรัฐบาลขึ้น ดอกเบี้ยภาคเอกชนก็ปรับตัวขึ้นด้วย นั่นก็เลยเป็นที่มาของต้นทุนภาคเอกชนที่หลายคนกังวลว่าเอ๊ะถ้าขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ต้นทุนจะสูงขึ้นหรือไม่ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าต้นทุนที่สูงขึ้นนี้ถ้ามองกลับมาในมุมผู้ลงทุน แปลว่าในอนาคตอันใกล้ๆนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐหรือหุ้นกู้เอกชนเอง ดอกเบี้ยจะสูงขึ้น ถูกไหมคะ ก็ตามทิศทางของดอกเบี้ย ทีนี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราถือตราสารหนี้ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยต่ำๆอยู่ แต่เราต้องการสภาพคล่องเราไปขายในตลาดอะ คนที่จะซื้อเนี่ยเขาจะซื้อราคาที่เราซื้อมาไหม เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยต่ำๆหรือเขารอดีกว่าเพื่อจะไปซื้อตัวพันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้ที่อีกแป๊บเดียวเนี่ยตัวผลตอบแทนจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว คำตอบคือเขาไม่ซื้อหรอกค่ะถูกไหมเขาก็ไปรอดีกว่าดังนั้นถ้าคนอยากขายเขาก็เลยต้องลดราคาตราสารหนี้ลงมาเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยราคาที่มันขยับลงมันไปดึงดูดให้คนที่จะซื้อเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคเขาถือว่าได้ส่วนลดเมื่อไปหักกลบกับดอกเบี้ยที่จะได้น้อยเขาถือว่าคุ้มค่ามากกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นเมื่อยิวหรือว่าผลตอบแทนของตัว พันธบัตรหรือหุ้นกู้สูงขึ้นราคาก็เลยปรับตัวลดลงแต่ว่าตรงกันข้ามถ้าอนาคตธนาคารกลางจะลดดอกเบี้ยก็มีโอกาสถูกไหมคะที่พันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้ล็อตใหม่จะได้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยน้อยลงและเมื่อเป็นเช่นนั้นคนจึงยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อพันธบัตรหรือหุ้นกู้ณปัจจุบันที่มีอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วสูงดังนั้นเมื่อยิวหรือว่าผลตอบแทนลดลงราคาก็เลยสูงขึ้นนั่นเองนะคะก็เป็นการทำความเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมราคากับผลตอบแทนถึง ผันผวนในทิศทางตรงกันข้ามแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลต่อราคาและผลตอบแทนอย่างไรนะคะนี่คือส่วนที่สองนะคะส่วนที่ทำให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของราคาส่วนที่สามค่ะเมื่อไหร่ล่ะกองทุนตราสารหนี้จะกลับมาเหมือนเดิมเพราะเราเนี่ยก็ลงทุนตราสารหนี้เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงแล้วก็ลดทอนความเสี่ยงจากตราสารทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะทีนี้คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับว่ากองทุนตราสารหนี้นั้นเนี่ยลงทุนในตราสารหนี้ประเภทไหนและอายุเท่าไหร่เช่นสมมุตินะคะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลอายุหนึ่งปีอย่างเงี้ยความเสี่ยงก็จะค่อนข้างต่ำดังนั้นเราเองนะคะถ้าถือตัวกองทุนตราสารหนี้นี้ได้ประมาณหนึ่งปีเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรับแรงกระแทกระหว่างทางมากนักแต่ถ้าอายุยาวหน่อยนะคะก็คือสามปีห้าปีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเจอความผันผวนระหว่างทางแต่ถ้าเราถือจนครบกำหนดของตราสารหนี้ที่มีอายุเฉลี่ยในพอร์ตตามระยะเวลาที่เขาระบุเอาไว้เนี่ยก็มีโอกาสค่ะที่เราจะได้ผลตอบแทนในรูปของยิวนะคะหรือว่าตัวดอกเบี้ยตามที่คาดการเอาไว้ได้พูดง่ายๆคือถ้าเราอยากจะลงทุนกองทุนตราสารหนี้เราก็ไม่เสี่ยงจนเกินไปก็ควรจะดูอายุเฉลี่ยของตราสารในพอร์ตว่ามีอายุเฉลี่ยกี่ปีเราก็ควรลงทุนเฉลี่ยตามนั้นนะคะเพื่อให้เราได้ผลตอบแทนตามอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วที่มีการประเมินเอาไว้แต่โน้ตนิดนึงนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็น condition หรือว่าเป็นเงื่อนไขที่ไม่ได้รวมกรณีที่ตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้ภาคเอกชนผิดนัดชำระหนี้หรือว่า default นะคะเพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยโอกาสจะกลับมาค่อนข้างน้อยสำหรับตัวราคาของกองทุนตราสารหนี้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวตราสารหนี้ความเสี่ยงสูงนะคะซึ่งภาษาที่ไม่สวยเขาจะใช้คำว่า junk bond ก็คือเป็นตราสารหนี้ที่มีอันดับเครดิตต่ำกว่า Investment grade ก็คือ Triple B บวกแต่ภาษา ที่สวยหน่อยเขาจะเรียกว่า high yield bond ก็คือเป็นตราสารหนี้ที่มีผลตอบแทนสูงผลตอบแทนสูงก็มาจากความเสี่ยงที่คุณต้องรับสูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนกองทุนตราสารหนี้เลือกดีๆนะคะ มันมีหลายประเภทมาก แล้วก็ลองสอบถามผู้จัดการกองทุนหรือว่าผู้แนะนำการลงทุนก่อนตัดสินใจอย่าไปลงทุนเพราะเห็นว่าเป็นแค่คำว่ากองทุนตราสารหนี้ เพราะว่าถ้าเป็นพวก high yield เนี่ยนะคะ รับรองว่าคุณมีความเสี่ยง โอ้โห ใกล้เคียงกับการลงทุนในหุ้นเลยก็ว่าได้ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ที่คุณลงทุนว่าเป็นตราสารหนี้ของบริษัทอะไร เขามีฐานะการเงินแข็งแกร่งแค่ไหน โอกาสในการผิดนัดชำระหนี้เป็นอย่างไรเป็นต้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในประเด็นสุดท้ายว่าเอ๊ะแล้วทำไมแต่ละกองทุนถึงเสี่ยงต่างกันจริงๆก็พูดแทรกๆไปแล้วในแต่ละช่วงเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออายุของตราสารหนี้ค่ะ ยิ่งตราสารหนี้อายุสั้นๆ เช่นหกเดือน หนึ่ง ปีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ความผันผวนของราคาค่อนข้างต่ำนะคะ อีกประเด็นคือผู้ออกตราสารว่าใครเป็นผู้ออก ภาครัฐออกความเสี่ยงต่ำสุด ถ้าภาคเอกชนออกก็จะมีเครดิตเรตติ้งที่เราต้องดูนะคะ ยิ่งตัว A จำนวนมากยิ่งดี เช่น Triple A อย่างเงี้ยดีที่สุดนะคะ ลองมาก็ Double A แล้วก็เป็น A ตัวเดียวอย่างเงี้ย Triple B ก็ลองลงมา แต่มันขึ้นอยู่กับสถาบันจัดอันดับด้วยนะคะ บางคนก็จะมีบวกมีลบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ไปไล่เรียงดูอันดับได้เหมือนกันนะคะ กับอีกประเด็นหนึ่งคือเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นกองทุนรวมที่ไปลงทุนตราสารหนี้ต่างประเทศมันจะมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ต้องไปดูนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนนะคะว่าป้องกันความเสี่ยงไว้แค่ไหนเต็มจำนวนหรือไม่นะคะ ถ้าป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้ก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่า เพราะว่าเราก็จะไปผูกกับการขึ้นลงของตราสารหนี้เพียงอย่างเดียวไม่ได้เกิดจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะก็เลยนำมาฝากกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมกองทุนตราสารหนี้ถึงติดลบแล้วเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ สองก็คือราคาเปลี่ยนแปลงจากการคาดการณ์และการคาดหวังเรื่องทิศทางดอกเบี้ย สาม คือถ้าคุณอยากจะลงทุนกองทุนตราสารหนี้ให้ไม่บาดเจ็บก็ควรจะลงทุนตาม duration หรือว่าอายุเฉลี่ยของตราสารในพอร์ตนั้นๆนะคะ เพื่อให้ไม่ผันผวนระหว่างทางและสุดท้ายความเสี่ยงที่แตกต่างกันก็มาจากเงื่อนไขที่ต่างกันนำมาฝากกันวันนี้ค่ะ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ